เอาละครับ กำลังจะออกมาครับจับตาดูให้ดี
เทพสุริยะนาวานะครับก็พบกับเจ้าแม่ทุ่งหนองหลวง
ออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้วครับเป็นการเจอระหว่างเทพทีมสองผีพายเทพสุริยะหมู่แปดเทพสุริยะหมู่แปดของท่านผู้ใหญ่กิ้วท่านผู้ใหญ่วิยามเสนศรีท่านผู้ใหญ่ชวลิตศรีนำในท้ายของเป็นสมบัติสมรสของเมียนตามมาด้วยเทพเจ้าแม่หนองทุ่งหลวงท่านผู้ใหญ่เขาจีท่านผู้ใหญ่เขาจีท่านผู้ใหญ่ปัจจนีคนน้องจีเข้ามาออกมาแล้วทิ้งกันที่ในท้ายสง่านาสวรรค์กับเจ้าเขาเหม็นว่ายังไงคนนี้คู่กีสุดที่ออกมา100
มาแล้ว
เมตรออกมาแล้วออกมาแล้วดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนดูด้วยคอนตอนคือออกมาแล้วจ้า
มาแล้วตามมาติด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 นะครับตอนนี้นะครับจำมาค่ะจำก็มาท่าคนนี้ท่าคนนี้ยังอยู่ไผไปไผไปไผมานะครับตอนนี้นะครับดูเด็ดเผ็ดมันนะครับสูสีสูสีนะครับตอนนี้ครับ
มันจะเป็นเทพสุริยะจะเป็นทุกพี่น้องจากกระเพชรหูจากกระพับตากำลังเข้าจะมากลางสนามอีก200 เมตร200 เมตร300ไม่ใช่แล้วพี่น้องมันจะเป็นเทพหรือมันจะเป็นเจ้าแม่เทพกับเจ้าแม่สู้กันได้ไหมครับได้ทั้งนั้นหมดสภาพมาแล
ออกมาแล้วเทพสุริยะหนีเทพสุริยะหนีเทพเจ้าแม่หนองทุ่งหลวงตามเทพสุริยะหนีหนองทุ่งหลวงตามสับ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 จีเข้ามาเจ้าแม่หนองหลวงจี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 เข้ามาจีเข้ามาเทพสุริยะบอกว่าโบกมือบายบายไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าหวานจวบหวานจวบลือไม่ตามมาด้วยเจ้าแม่ทองหลวงนายไทยสง่านาสงบสับในไทยเคาะแล้วลูกทิมออกมาแล้วก็
้ว อีก 50เมตรสุดท้าย 50 เมตรสุดท้าย มันจะจ้วง
สบายสบาย
รวด เข้า
เข้าเช่นชาย
เส้นชั ย
เทพสุริยานาวานะครับเข้าเช่นชายไป
ผลการตัดสินนะครับกรรมการชูมือให้ เทพสุริยะนาวาทีมเรือดีจากหมู่แปดไอ้หนุ่มหมัดเมาไอ้หนุ่มคุ้มใหม่
จากมุม
ชนะเจ้าแม่หนองทุ่งหลวงไปนะครับ ในรอบนะครับแรกครับ
12 ฝีพายบอก
แดง มุมแดงชนะไป
ครับ